สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ชวนมาเก็บผักนะคะ ยามเช้าค่ะ มะเขือ ได้เวลาตัดแล้ว ไม่ได้เอากรรไกรเข้ามานะคะ พอดีว่าเอามีดมาตัดผักสลัด แล้วก็ดันมาเจอมะเขือ ก็เลยตัดไปเลย แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะคะ ต้นมะเขือต้นเล็กๆค่ะ ออกผลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซ่อนอยู่ใต้ใบ เราก็ตัดไป มะเขือเปราะค่ะ กรอบๆเลยค่ะ อีกลูกนึงก็ตัดไปด้วยเลย แล้วก็เราจะมาตัดผักสลัดกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักสลัด นี่นี่เลย ผักสลัดค่ะ อ่า เมื่อสักครู่ต่ายก็ตัดผักสลัดแปลงก่อนหน้าแล้วนะคะ แปลงนี้มาตัดเพิ่มอีกหน่อย เอาเท่าที่ตัวเองจะกินก่อนนะ นี่ มะเขือกับผักสลัดค่ะ บวบค่ะ ยังไม่โตนะ บวบ เริ่มออกแล้วค่ะทุกคน นี่ดอกเหลืองๆ ลูกบวบนะคะ มะเขือค่ะ อยู่ในช่วงติดดอกออกผลนะคะ เริ่มออกผลแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ ติดดอกออกผลแล้วค่ะ นี่ค่ะ มะเขือค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เก็บกันเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะถ่ายอัปเดตให้ดูเหมือนเดิมค่ะ อ่า วันนี้ก็น่าจะได้แค่ผักสลัดแล้วก็มะเขือนะคะ ต้นคะน้าค่ะ จะอัปเดตให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะให้ดูกันจะจะสดๆเลย โดยที่ต่ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นี่ คะน้านะคะ ยังไม่ได้รดน้ำยังไม่ได้พรวนดินนะ เขาจะเริ่มแตกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แตกซ้ายแตกขวาเลยนะคะ นี่ค่ะ แตกบน แตกบน แตกล่างเลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะเริ่มแตกออกมาแบบนี้ เพราะว่าเราตัดเขาแบบ ตัดเพื่อที่จะให้เก็บกินครั้งต่อไปได้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ยก็จะถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลย พวกนี้ก็คือ <laughs> ใบเก่าๆนะคะ ที่ต่ายตัดผักคะน้าไปกินเมื่อวันนั้น แล้วใบไหนที่ไม่สวยก็เลยฉีกๆไว้ในแปลงให้เขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะ แต่พอถ่ายออกมาอย่างนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็จะเก็บออกกัน นี่ค่ะ แตกซ้ายแตกขวาเลยค่ะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็จะให้ดูเลย นี่ยังไม่ได้พรวนดินยังไม่ได้รดน้ำนะ แต่หลังจากที่ต่ายตัดผักคะน้านะคะ ก็จะมีการใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ชวนมาเก็บผักค่ะ นี่ยามเช้าเราได้อะไรบ้าง ได้สลัดนะคะ สลัดคอส เรดคอรัล แล้วก็มะเขือค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ